สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ ตอนนี้จำปากับล่าเจียวหยอกกันอย่างมีความสุขเลย ไม่ได้ขึ้นเขา มานอนหยอกกัน อ้าว พากันนอนกินกระดูกแล้วบ่บ้านนี้ โอ้ กินกระดูก อยู่คนละฝ่าย เดี๋ยวก็หยอกกันอีกหรอก จำปาชอบกินกระดูก นาจาบอกว่าจะอาบน้ำให้นะวันนี้ แต่นาจายังไม่ได้ออกมาเลย ว่าจะอาบน้ำให้จำปานะ นี่ยังไม่ออกมาเลย วันนี้ไม่ได้ขึ้นเขา ก็หยอกล้อกัน อ้าว เจ้าสองตัวเอ้ย นี่คือหญ้าคมปาวนะคะ FC ที่ FC อยากจะรู้หญ้าคมปาวที่ใช้ใส่ติ่งนะคะ นี่นะคะ ใช้หัวนะคะ หัวของหญ้าคมปาวนะคะ นี่ค่ะหญ้าคมปาว นี่คือหัวหญ้าคมปาวนะคะ นี่หัวแบบนี้นะคะ แล้วก็ใบจะเป็นแบบนี้นะคะ ที่บายบาดคมมากเลยนะคะ คมมากๆเลย ดอกจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ดอกนะคะ ดอกของหญ้าคมปาวนะคะ ถ้าเราไปจับแถวนา แถวสวนมีทุกที่นะคะ มีตามทั่วไปเลยนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ นี่คือดอกของหญ้าคมปาวนะคะ บาดมือบาดคมมากนะคะ ถึงเรียกว่าหญ้าคมปาวค่ะ ก็เราก็จะขุดเอาราก ขุดเอาหัวของหญ้าคมปาวนะคะ แล้วเราก็จะเอามาขูดนะคะ เอามาฝน เอามาฝน เอาน้ำ ฝนเอาน้ำ หรือว่าเอามาทุบนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วเอามาทุบ แล้วเราก็เอามาติดใส่ที่เป็นตุ่ม ที่เป็นตุ่มของติ่งนะคะ ติ่งออกตามที่ลำคอ หรือว่าตามที่แก้ม ส่วนมากจะออกที่ตามที่ลำคอค่ะ ของหญ้าออกตามที่ลำคอนะคะ แล้วเราก็จะเอาใส่วันหนึ่งก็รู้สึกเลยนะคะ เอาขูดขูดนะคะ ขูดขูดแล้วก็ผสมน้ำนิดๆนะคะ แล้วก็เอามาแปะใส่นะคะ แปะใส่ที่เป็นติ่งนะคะ แปะใส่เลยนะคะ แล้วหญ้าคมปาวก็จะกัดเข้าไปเองนะคะ ติ่งก็จะหลุดออกนะคะ ค่ะ วันแรกนะคะ ก็จะรู้สึก เป็นอะไรรู้สึกขึ้นมานิดๆรู้สึกบวมนิดๆขึ้นมา วันที่สองแห้งค่ะเหี่ยวลงเหี่ยวลงนะคะ เราไม่ได้ใส่วันเราใส่เรื่อยๆนะคะ อย่างที่ วันหนึ่งเราก็ใส่หลายๆรอบ นะคะ พอแห้งแล้วก็ใส่แห้งแล้วก็ใส่ ถ้าเป็นติ่งใหญ่ๆหน่อยนะคะ ค่ะ แล้วก็ ทับนะคะนี่ค่ะ ทับหรือว่าบดนะคะบด เอาเฉพาะ คนเป็น อะไรล่ะเป็นขี้กระตอดบ่แถวมือน่ะนะ หรือว่าตาปลาบางคนจะเรียกตาปลาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ค่ะตาปลาหรือว่าขี้กระตอดเนาะ ค่ะ ใส่ก็หายนะคะตาปลาก็ต่างหากบ่อ๋อใส่ก็หายนี่ค่ะขูดเอาหัวเลยนะคะขูดเอาหัว ค่ะแล้วเราก็แช่ตู้เย็นไว้เอาหัวที่ยางๆน้ำของ นี่ค่ะน้ำนี่ค่ะเอาใส่เลยนะคะค่ะเราจะกี่ตุ่มนะคะตามลำคอหรือว่าตามที่แขนหรือว่าตามที่ไหนก็ได้นะคะย่าทดลองมาแล้วหายแล้วออกหมดแล้วที่คอมีอยู่ตุ่มหนึ่งนะคะ ก็ตุ่มก็ใหญ่อยู่นะค่ะใส่ประมาณ1อาทิตย์ ค่ะก็ออกหลุดออกเลยนะคะ ค่ะแล้วก็จะค่อยๆแห้งแห้งแล้วเราก็ลองหมุนหมุนดูหลุดออกเลย ค่ะ ลองทำแล้วใส่แล้วเรามีอยู่ติ่งเดียวแล้วไม่เป็นแผลเป็นด้วยนะ ไม่มีแผลเป็นด้วยหายแบบออกเลยค่ะ ย่าทำแล้วนะคะ ค่ะก็ได้ยิน คนเฒ่าแก่พูดเนาะว่าเอามาลองทำดูก็เลยทำดูค่ะทำดูแล้วนะคะอย่างที่หัวอ่อนๆนี่นะคะนี่หัวอ่อนๆนี่ เราก็ใช้หิกนี้ก็ได้นี่ใช้น้ำใช้ตัวเปียกๆนี่แหละ ถูถูถูที่ติ่งงั้นก็เอามาบดนะคะล้างแล้วก็บดทุบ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 บดใส่น้ำเล็กน้อยหรือว่าจะฝนฝนฝน ให้ละเอียดนะคะทุบทุบ แล้วก็เอามา ใส่ถูถู ไปติดไว้เลยถูถูให้ติดไว้ ฝนฝนเนาะแล้วก็มันจะเป็นฝุ่นๆนะคะแล้วก็ผสมน้ำเล็กน้อยเอามาติดไว้ที่ติ่งนั่นแหละค่ะ แล้วก็ ติ่งก็ค่อยจะแห้ง ค่ะ นี่นะคะ ก็เลยลองทำดู นะคะ หายแล้วนะคะอย่างขี้กระตอดก็คือกันเด้อนี่ค่ะ หัวนี่หัวใหญ่สุดแล้วนะคะนี่ค่ะ แล้วเราถ้าเราหายแล้วเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ ทับทับทับมีกี่ตุ่มออกหมดเลย ค่ะ นี่แหละค่ะ FC อยากจะคอมเมนต์ถามมา เยอะเลยแถวนามีนะคะแถวนาแถวไร่แถวสวนมีนะคะใบมันจะคมมากนะคะเป็นหญ้าคมเปล่านะคะ ใบนี่จะคมคมเลยนี่นะคะ คมมากเลยใบก็เป็นลักษณะนี้ นี่ก็คมนะคะ อุ้ยบาดเจ็บปิ๊บเดียวเลยนะคะ บาดเข้าเลย เท่ากับมีดโกนพูดแหละ นี่ถ้าดอกก็เป็นแบบนี้ ค่ะ บางทีก็จะเป็นเม็ดเป็นลูกนะ เป็นเม็ดเล็กๆใสๆอยู่ตรงนี้ นะคะ ตอนนี้มันเป็นฤดูแล้งนะคะ เราก็จะใช้เก็บไว้เลย ถ้าท่านไหนไม่มีนะคะ ถ้าท่านไหนไม่มีอยู่ที่แถวเมือง แถวกรุงจะไม่มีนะคะบ้านนอกเรามีเยอะค่ะแถวบ้านนอกเรานะคะ ก็ถ้าท่านไหนไม่มีนะคะ ก็สั่งกับย่าได้เลยนะคะย่าจะนำส่งให้นะคะ 0878613986 นะคะ ค่ะ ก็ไม่แพงหรอกค่ะ ถ้าหมดหัวนี้นะคะ แต่มันก็รวมค่าส่งเนาะค่ะ ก็รวมค่าส่งด้วย มันก็จะราวๆอยู่ ก็ 80 บาทนะคะ เพราะว่าค่าส่งเราอีก ค่ะ ค่าส่งบางทีส่งไป ก็เผื่อจะถึงนะ จะแพ็คใส่ล้างแพ็คใส่ ถุงนะคะค่ะ ก็ 80 บาทพร้อมส่งนะคะ ถ้าส่งไกลนะคะ ถ้าส่งใกล้ก็ประมาณ 50 บาทนะคะ นี่นะคะ ก็ถ้าท่านไหนที่จะ สั่งนะคะ 0878613986 ถ้าท่านไหนมีแถวทุ่งนา แถวตามไร่ ตามสวนมีเยอะค่ะ แถวบ้านๆนะคะ ค่ะมีเยอะที่ไหนก็มีนะคะ ค่ะก็ลองทำดูนะคะ หายหญ้าออกแล้วหลุดออกหมดเลยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ